สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเที่ยงแบบนี้กันหน่อยทางด้านรุ่นพี่อย่าง เค ดี บี เควิน เดอบรอยน์ครับบอกว่าอีกหน่อยฟิลโฟเดนเนี่ยจะเก่งมากๆในตำแหน่งมิดฟิลด์กลางสนามนะครับไม่ใช่ตำแหน่งปีกที่เขาเล่นในตอนนี้แต่ไม่ใช่ว่าฟิลโฟเดนเล่นปีกแล้วไม่คือนะมันมันโอเคเลยนะครับแต่คือว่าน้องมันเล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับ ทางด้านรุ่นพี่อย่างเควิน เดอบรอยน์ครับบอกว่าฟิลโฟเดนแข้งรุ่นน้องในทีมแมนซิตี้เนี่ยจะพัฒนาฝีเท้าจนถึงระดับ World Class แน่ๆในตำแหน่งมิดฟิลด์กลางสนามแม้ตอนนี้ว่าจะทำได้ดีนะในตำแหน่งปีกก็ตามนะครับ ดาวเตะทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสอง ปีอย่างฟิลโฟเดนครับอยู่ในช่วงผลงานที่ดีมากๆและล่าสุดก็เพิ่งกดแฮตทริกครับใส่แมนยูไปนะครับ แม้ถ้าตามแผนเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับโฟเดนมักจะถูกจับไปเล่นเกมรุกในตำแหน่งด้านข้างสนามครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวานะฮะ แต่สำหรับ เค ดี บี เควิน เดอบรอยน์ครับบอกว่าเขาเชื่อนะว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยฟิลโฟเดนจะกลับมาเล่นมิดฟิลด์กลางสนามตำแหน่งแรกที่เขาเล่นตอนขึ้นชุดใหญ่ใหม่ๆนะครับมาฟังคำพูดของเควิน เดอบรอยน์ที่มีต่อฟิลโฟเดนหน่อยนะครับพี่เขาบอกว่า เออเขาจะพัฒนาขึ้นไปอีกเพราะตอนนี้เพิ่งอายุ ยี่สิบสอง ปีเองผมรู้เพราะตอน ยี่สิบสอง ก็ไม่ได้เป็นผู้เล่นอย่างในทุกวันนี้ล่ะอยากจะบอกว่าฟิลโฟเดนเนี่ยมันเก่งมากนะสิ่งที่ต้องทำหลังจากนี้ก็คือความสม่ำเสมอเขาเล่นให้เราได้อย่างน่าเหลือเชื่อดังนั้นน่ะเขาจะอยู่ที่นี่กับเราไปอีกนาน ดังนั้นน่ะตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาน่ะเหรอมันดีกว่าถ้าถามว่าเขาไม่เก่งตำแหน่งไหนมากกว่าเขาเล่นได้หลากหลายตำแหน่งมากนะสำหรับฟิลโฟเดนอืมและผมคิดว่าเขาจะไปจบที่ตำแหน่งมิดฟิลด์กลางสนามจากมุมมองของผมนะแม้ในตอนนี้เนี่ยมันอาจจะดีกว่าเล็กน้อยสำหรับเขาในตำแหน่งปีก แต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมจะเห็นเขาเล่นตรงกลางสนามมากขึ้นเมื่อเขาโตขึ้นกว่านี้นะแข็งแกร่งกว่านี้ทั้งหมดมันเกี่ยวกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพื่อค้นหาผลงานที่สม่ำเสมอมากขึ้น ฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าฟิลโฟเดนยิงไปแล้วห้าประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและอีกหนึ่งประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับหลังได้รับโอกาสมากขึ้นนับตั้งแต่โนริงราฮิมสเตอร์ลิงย้ายไปอยู่กับเชลซีเมื่อตอนซัมเมอร์นะครับถือว่าฟอร์มเขาโดดเด่นมากๆสำหรับฟิลโฟเดนนะฮะอันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของ เค ดี บี เควิน เดอบรอยน์ที่มีต่อน้องฟิลโฟเดนมันนะครับทุกคนมีความคิดเห็นเหมือน เค ดี บี หรือเปล่าครับคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะครับจัดไปวัยรุ่นขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเที่ยงครับผม